เราทำงานศิลปะเพื่ออยากให้คนเป็นคนที่ดีขึ้นในแง่จิตใจในแง่เขาอาจจะเห็นค่าชีวิตมากขึ้นรักครอบครัวมากขึ้นเพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าเราสามารถทำอะไรให้คนอื่นทุกข์น้อยลงได้ ก็น่าจะดีก็น่าจะคุ้มค่ากับการเกิดมาเป็นมนุษย์
ถ้าเป้าหมายของนักวาด 1.7 ล้าน followers Tum Ulit หรือณัฐกร อุลิศคืออยากให้คนเห็นค่าของชีวิต ก็ไม่แปลกที่ในนิทรรศการเดี่ยวครั้งแรกของเขา สื่อไปถึงความสะเทือนใจและความหวังท่ามกลางสงครามปาเลสไตน์อิสราเอล ผ่านภาพสีอะคริลิก masterpiece รูปอัศวินประลองทวนบนหลังม้า แต่กลับไม่มีผู้แพ้ชนะเมื่อทั้งสองฝั่งทิ้งอาวุธ ส่งต่อแง่คิดที่อาจไปปรับใช้กับความสัมพันธ์ก็ได้ สหอนว่าเบื้องหลังลายเส้นน่ารักก็คิดเยอะค่ะ โดยเฉพาะการหาสัญลักษณ์มาแทนเรื่องราวแบบไร้ตัวอักษรกำกับ เช่นภาพที่ dark ที่สุดใช้แสงเขียวของเรือไดหมึก สื่อสารว่าไม่ใช่ทุกแสงคือความหวัง เรียกได้ว่าประสบการณ์ทำให้มุมมองต่อชีวิตโตตามวัย จากนักวาดการ์ตูนช่องที่ช่วงเริ่มต้นเล่าความรักเป็นส่วนใหญ่ 7 ปีผ่านไปมีโซโล่ครั้งแรก Tum Ulit ก็ปรับวิธีทำงานมาเล่าให้จบในเฟรมเดียวค่ะ
สิ่งที่เราอยากเล่ามันไม่เปลี่ยนอยู่แล้วเราจะเล่าเรื่องมนุษย์เรื่องความสัมพันธ์เรื่องความเจ็บปวดอะไรก็ตามแต่ว่า เราจะต้องย่อทุกอย่างครับ ให้มาอยู่ภายในภาพภาพเดียวซึ่งสำหรับผมมันเป็นเรื่องใหม่แล้วก็ถามว่ายากไหมยากยากกว่าทำเป็นเรื่องยาวเยอะมองตัวเองใน 5-6 ปีที่แล้วที่เริ่มงานที่เริ่มวาดใช่ไหมครับ งานก็โตขึ้นสำหรับผมนะผมรู้สึกว่า
เรามองโลกไปเปลี่ยนยังไง
เหมือนก่อนหน้านั้นเราจะมีความ aggressive มีความรุนแรงในเชิงอารมณ์แบบเหมือนมีความโทษว่าอีกคนนึงทำให้เราเสียใจ หรือมีความแบบตัดพ้อมีความน้อยใจแต่ในขณะที่ exhibition นี้มันทำให้เราสำรวจตัวเองว่าเราเอ้ยเราเริ่มเข้าใจอ่ะเราเริ่ม รับได้กับ เวลาเสียใจอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วตัวเราอ่ะโตขึ้นงานเราก็จะค่อยๆเปลี่ยนไป
เหมือนแบบภาพเขามันเป็นออกแนวแบบว่าปลอบประโลมให้มันรู้สึกดีขึ้นได้อะค่ะใช่แบบโดยตัวละครน้องผู้ชายที่เป็นแบบหัวหอมผู้หญิงที่แบบดูเศร้าแล้วแบบพอเจอน้องหัวหอมคนนี้ขึ้นมาแล้วแบบว่าบางทีเขาอาจจะแบบแค่นั่งด้วยเฉยๆแบบเหมือนเป็นนั่งเฉยๆเป็นกำลังใจให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแบบมันสื่อได้เยอะมากๆแล้วมันรู้สึกแบบเห็นแล้วมัน แบบ เราก็อยากจะมีคนแบบนี้ในชีวิตอะเนาะเออ
อุ้ย
ที่เป็นรูปก้อนหินครับแล้วก็มีหัวใจอยู่ตรงกลางข้างล่าง
อ๋อเพราะว่ามันโครงเครงอยู่เนาะ
ไม่มั่นคงครับถ้าก้าวเข้าไปหากันมากกว่านี้หินก็จะพังลงมาครับ
เราตีความลึกเหมือนกันนะ
ฟัง story มาครับ
มาจาก ฝั่งเขาให้สแกน
ตัวละครหลักของนิทรรศการ Who's Cutting Onion คือหัวหอมกับเชฟ พูดถึงตัวตนคนสองคนที่อาจทำร้ายกันและกัน แต่จะสื่อสารให้สมบูรณ์ก็ต้องใช้ศาสตร์การแสดงมาช่วยค่ะ เมื่อ Tum Ulit เคยเรียน acting จริงจัง เพราะเคยฝันเข้าวงการบันเทิง แม้วันนี้เส้นทางเปลี่ยน แต่ก็นำมาใช้ส่งเสริมการทำงานศิลปะ ช่วยเก็บรายละเอียดทางอารมณ์ ของงานวาดสไตล์2มิติ มินิมอล รวมไปถึงแอนิเมชันค่ะ
ผมรู้สึกว่าเอ้ยให้ตัวละครมันไม่พูดดีกว่า จะได้ ใครก็ดูได้อะไรเงี้ยครับคือความตั้งใจมันเป็นแบบนั้น ลบเรื่องภาษาออกไปเลยตั้งแต่แรกตั้งแต่เริ่มวาด comic เรื่องแรกในเพจอะครับ ทีนี้ ก็เลยเหมือนว่ามันก็ฝึก skill การใช้ สัญลักษณ์อะไรเงี้ยแล้วบวกกับด้วยความที่ผมเคยเรียน acting มาด้วยเนาะเออใช่ใช่ใช่คือผมอะ <laughs> เคยเรียน acting แบบว่าเคยอยากเป็นนักแสดงเคยอยากเป็นนักแสดงแล้วก็เอาไอ้ เทคนิคการแสดงเนี่ยครับมาใส่ในตัวละคร เพราะว่าจริงๆพอมันพูดไม่ได้อะครับ body language หรืออะไรมันสำคัญมากๆ ซึ่งถ้าเราไม่มี skill ด้านเนี้ยสำหรับผมนะอันนี้เป็นส่วนตัวผมรู้สึกว่า มันจะยากมากๆ เพราะตัวละครมันจะไม่ได้พูด มันจะต้องใช้ inner ของตัวละครแสดงออกมาแทนอะไรเงี้ยครับ
การแหวกม่านค่ะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะที่ศิลปินเขาใช้ในการสร้างประสบการณ์ของผู้ชมค่ะก็แบ่งผลงานแบ่งอารมณ์เป็น 3 ห้องด้วยกันเปรียบเทียบก็เหมือนกับคอนเซปต์ของนิทรรศการละค่ะเหมือนเข้ามาอยู่ในอีกชั้นหนึ่งของหัวหอมนะคะนี่เป็นครั้งแรกของ Tum Ulit เหมือนกันเพราะว่าเพิ่งมีนิทรรศการเดี่ยวของตัวเองแบบครั้งใหญ่ก็ต้องออกแบบค่ะว่าอยากจะให้ผู้ชมเดินชมงานแบบไหนค่ะ
ส่วนเรื่องเทคนิค ตั้มพยายามวาดสีอะคริลิกให้ออกมาเรียบเนียนเหมือนงานปริ้นท์โดยผสมน้ำทาบางๆ ทับซ้อนกันหลายชั้น ซึ่งกว่าจะแก้ปัญหาสีเพี้ยนได้ก็เอาเรื่องค่ะ แตกต่างจากงาน digital paint ที่ปรับได้ตามใจ หากผลจากความพยายามก็ทำให้กระแสตอบรับดี และมองว่านิทรรศการเดี่ยวครั้งนี้เป็นจังหวะที่ลงตัว เมื่อ pop art กำลังเป็นเทรนด์ศิลปะที่เข้าถึงผู้คน จนเปิดโอกาสที่กว้างขึ้นให้ศิลปินหลากหลายแผนต่อไปคือตอบรับแกลเลอรี่ต่างชาติที่เชิญไปแสดงค่ะ เตรียมนำจิตรกรรม ประติมากรรมโกอินเตอร์ในไม่ช้า โดยนิทรรศการ Who's Cutting Onions ของ Tum Ulit ชมได้ที่ River City ถึง 25 สิงหาคมนี้ กริษฐาดีมี ThaiPBS รายงาน